สวัสดีครับก็มีคำถามมานะครับว่า จุลินทรีย์เนี่ยควรจะใส่ลงไปในบ่อ บ่อยแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของความหนาแน่นในการเลี้ยงนะครับถ้าสัตว์น้ำยิ่งเลี้ยงแน่นมาก มันก็จะมีของเสียมากใช่ไหมครับอาจจะต้องใส่จุลินทรีย์บ่อยหน่อยนะการให้อาหารการจัดการว่ามีอาหารเหลือหรือมีของเสียก้นบ่อเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยชนิดของจุลินทรีย์ที่ใส่ก็มีผลว่าเขามีความเข้มข้นมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับก็จริงๆเนี่ยถ้าเป็นไบโอต้านะครับในการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเนี่ยก็เขาแนะนำว่าใส่ยังไงฮะ1กิโลต่อ บ่อ5ไร่นะครับใส่อาทิตย์ละครั้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องประเมินดูหน้างานเรื่องสภาพพื้นบ่อน้ำเสียนะครับถ้า สัตว์น้ำโตขึ้นเรื่อยๆกุ้งโตขึ้นนะครับสัตว์น้ำปลาโตขึ้นเนี่ยอาจจะต้องใส่บ่อยขึ้นอาจจะเป็นอาทิตย์ละ2ครั้งถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าน้ำเริ่มเน่าแล้วนะฮะหรือว่าตะกอนหรือว่าตะกอนก้นบ่อเราจัดการไม่ได้อาจจะต้องใส่บ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ ชนิดจุลินทรีย์ก็มีผลนะอย่าง ถ้าเกิดก้นบ่อเน่าๆอาจจะเลือกพวกกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็แล้วแต่นะหลักการคือแล้วแต่ คุณภาพน้ำของเสียในบ่อถ้ามันเยอะขึ้นมาคุมไม่ได้ต้องใส่ บ่อยขึ้นหน่อยนะครับแต่โดยทั่วไปผลิตภัณฑ์ก็จะทำมาให้สะดวกกับการใช้แหละก็จะประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับ